สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรามีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆฝากทุกคนกันค่ะ ทุกคนเคยทราบไหมคะว่าคนไทยนะคะ นอกจากใช้ภาษาไทยเป็นภาษาหลักแล้ว เรายังมีภาษาท้องถิ่นแล้วก็ภาษาชนเผ่าอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งใช้กันมาอย่างยาวนานมากเลยค่ะ วันนี้นะคะเลยขอยกตัวอย่างเป็นภาษากูยหรือภาษาส่วยนั่นเองค่ะ ซึ่งภาษากูยหรือภาษาส่วยนั่นเองนะคะ เป็นแบบไหนเจอได้ที่ไหนแล้วก็พูดกันอย่างไรบ้างนะคะ วันนี้นะคะเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ไปกันเลย
ภาษาส่วย เป็นแบบไหนกันนะ กุยหรือกวย เป็นคำเรียกชื่อตัวเองของกลุ่มชาติพันธุ์หนึ่ง ที่มีอัตลักษณ์ด้านภาษา วัฒนธรรม และวิถีชีวิต อาศัยอยู่อาณาบริเวณลุ่มแม่น้ำโขงและเทือกเขาพนมดงรัก นักภาษาศาสตร์จัดภาษากูยอยู่ตระกูลออสโตรเอเชียติก โดยกลุ่มชาติพันธุ์กุยหรือกวยส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย เช่น จังหวัดศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ และยังอยู่ในประเทศลาวตอนใต้และประเทศกัมพูชาตอนเหนืออีกด้วย ตัวอย่างคำและประโยคในภาษาส่วย คำแรก จาโดย แปลว่ากินข้าว โดยคำว่าจา แปลว่ากิน โดย แปลว่าข้าว พอรวมกัน จาโดย จึงแปลว่ากินข้าว คำต่อไป ฮับ แปลว่า เสื้อ คำว่า เอย หรืออาจจะเรียกอีกคำหนึ่งว่าโอยก็ได้ แปลว่า พี่สาว อาย แปลว่า พี่ชาย ต่อไปคำว่า คิดเพ้อ แปลว่า คิดถึง คำว่า ให้มักมอง แปลว่า ฉันรักเธอ โดยคำว่าให้ แปลว่าฉัน มัก แปลว่ารัก มอง แปลว่าเธอ ต่อไปคำว่า พะสะออบ แปลว่า ไม่สบาย คำว่า โปยเดื้อ หรือโปยดา แปลว่า อาบน้ำ ต่อไปคำว่า จีนา แปลว่า ไปไหน คำว่า จีบิ แปลว่า ไปนอน
ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการนำเสนอภาษาส่วยของเราในวันนี้สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะศึกษาเพิ่มเติม สามารถศึกษาได้ตามช่องทาง Google หรือ YouTube ก็ได้ค่ะ ค่ะแล้วก็ยังมีหนังสั้นนะคะที่ชื่อว่ากรกวยสวยไม่ลืมชาติ ซึ่งจัดทำขึ้นโดยสกว ฝ่ายวิจัยท้องถิ่น ร่วมกับชาวตำบลพอกระสังอำเภอคุนหารจังหวัดศรีสะเกษซึ่งเป็นหนังที่แสดงถึงความเป็นกวยได้อย่างยอดเยี่ยมเลย ไม่ว่าจะเป็นภาษา วัฒนธรรม การใช้ชีวิตต่างๆ ค่ะ ถ้าใครสนใจก็สามารถไปติดตามดูกันได้นะคะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ